ก็งานเช้าครับวันนี้ รถเกี่ยว กระสอบครับ แน่นอนครับเป็นพวงมาลัยครับคันนี้ ขับเหมือนรถยนต์เลย เกี่ยว ขับพวงมาลัยครับผม ตู้เตอร์นิ่มกิ๊บครับขึ้นตู้ขึ้นอะไรเรียบร้อยแล้ว โอละแกงนิ่มกิ๊บเลย เครื่อง HO7D ครับผม แน่นอนจริงเลย อะไรหารถใช้ครับ120,000มาดูได้ที่ร้าน ตู้เตอร์เงียบกิ๊บ รถเจ้าของเดิมว่าเกี่ยวทุกปีครับผมวันนี้ มาดูได้ที่กม.15ครับ